สำหรับทีมเรานะคะที่ปีนี้ได้มีโอกาสเล่นเรือใบร่วมกับสมเด็จพระราชินีค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวแทนของ ทีมชาติไทยทุกคนที่เล่นร่วมกับสมเด็จพระราชินีก็ ทีมเราก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ค่ะค่ะ ก็อยากจะนำเหรียญทองกลับมาฝากพี่ๆชาวไทยทุกคนค่ะ จริงๆสมสมเด็จพระราชินีค่ะเขาเป็นแบบอย่างของหนูมาตั้งแต่ตอนที่เราได้ร่วมเล่นเรือใบด้วยกันเมื่อสามปีก่อน คือเราเล่นเรือใบเอ่อหนูมีโอกาสได้เล่นเรือใบกับท่านมาสามปีแล้วอะค่ะ หนูเห็นถึงความมุ่งมั่นมานะ รวมถึงเอ่อความ ที่ท่านมีเมตตาค่ะ โดยที่เราไม่ต้องร้องขออะไรเลย ท่านก็มีแบบถามหาว่าเป็นยังไงบ้าง หรือแบบเห็นว่าถ้าใครเป็นยังไงเขาก็จะคอย support ตลอดค่ะ เอ่อ แล้วก็ความ มุ่งมานะ คือท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมานะมากในการเล่นเรือใบ เช่นการที่เราเล่นเรือใบข้ามอ่าวจากหัวหินมาถึงสัตหีบอะค่ะ ใช้เวลาทั้งหมดเกือบแปดชั่วโมงค่ะ ท่านก็เอ่อทรงถือหางเล่นเรือใบ จากหัวหินถึงสัตหีบค่ะ โดยพระองค์ท่านเองค่ะ โดยในทีมของเราก็คอยช่วยดึงเชือก แต่ว่าท่านทรงแบบใช้ตำแหน่งที่ยากที่สุดคือการถือหางเสือเรือค่ะ จากหัวหินถึงสัตหีบ เองได้ค่ะ เป้าหมาย จริงๆซีเกมของทีมเราอะค่ะ ก็ตั้งไว้ที่เหรียญทอง เพราะอยากจะถวายให้กับเอ่อสมเด็จพระราชินีแล้วก็ในหลวงท่านด้วยค่ะ ก็ทั้งนี้เราก็ตั้งใจซ้อมอย่างเต็มที่และจะทำให้เต็มที่ค่ะ